สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวโปรแกรม BlueStacks นะคะ การดาวน์โหลดโปรแกรมแล้วก็การติดตั้งเนี่ยก็เหมือนโปรแกรมอื่นๆทั่วไปนะคะ โปรแกรม BlueStacks เนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมที่จำลองระบบปฏิบัติการ Android นะคะ มาใช้บน PC แล้วก็เครื่อง Mac ของเรานะคะ เราสามารถที่จะโหลดแอปที่อยู่บน Google Play เนี่ยมาเล่นได้เหมือนบนสมาร์ทโฟนเลยนะคะ เราก็รอการติดตั้งจนเสร็จนะคะ พอเราติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ค่ะ ก็หน้าตาของโปรแกรมนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ในส่วนข้างบนเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นแอปที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ เราเข้าไปดูทั้งหมดได้นะคะ ส่วนข้างล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวดหมู่ของแอปอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น top app นะคะ นี่ก็เป็นพวกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามาดูการตั้งค่ากันนะคะ ดูตรงแอปพลิเคชันค่ะ ตรงนี้ก็จะบอกเราว่าเราใช้พื้นที่ที่ดาวน์โหลดแอปไปแล้วเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยังเหลือที่ว่างที่สามารถโหลดแอปอีกเท่าไหร่นะคะ ในส่วนต่อไปมาดูส่วนของบัญชีและการ sync ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่าเราได้ทำการ sync อยู่กับอีเมลนี้นะคะ ถ้าเราไม่อยาก sync กับอีเมลนี้นะคะ หรือว่าอยากจะ sync กับอีเมลอื่นนะคะ เราก็สามารถเพิ่มบัญชีได้นะคะ แล้วก็ไปที่ Google ค่ะ แล้วก็คนที่มีอีเมลที่เป็น Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็คลิกตรงที่มีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านของคุณ แล้วก็ถ้าใครยังไม่มีนะคะ ก็สามารถสร้างได้ค่ะ ไปที่ใหม่นะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลของคุณนะคะ ให้ครบถ้วน ต่อไปเราไปดูการโหลดแอปกันนะคะ ก็ถ้าเราเนี่ยรู้ชื่อแอปแล้วนะคะ เราก็สามารถ search หาได้นะคะ แล้วกด search แล้วก็พิมพ์ชื่อแอปไปค่ะ หรือว่าบางคนนะคะต้องการที่จะเข้าไปใน Play Store นะคะ เพื่อดูว่าใน Play Store เนี่ยมีแอปอะไรมาใหม่ๆบ้างนะคะ แล้วก็คลิกไปที่แอปหนึ่งแอปนะคะ แล้วก็คลิกตรงแอปข้างบนค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าของ Play Store แล้วนะคะ คนที่ใช้ Android เนี่ยก็จะคุ้นตากันดีนะคะ เราก็ลองโหลดแอปมาหนึ่งแอปนะคะ พอต้องการโหลดแล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ติดตั้งค่ะ แล้วก็ยอมรับนะคะ แล้วก็รอค่ะสำหรับตอนรอเนี่ยเราก็สามารถกลับไปที่หน้าโฮมได้นะคะ แล้วเราก็ดู การเคลื่อนไหวตรงลูกศรชี้ลงนี้นะคะ ว่าแอปเราโหลดไปถึงไหนแล้วนะคะ แล้วก็มีวิธีการโหลดแอปอีกวิธีหนึ่งค่ะ คือการดาวน์โหลดผ่านเบราว์เซอร์นะคะ โดยจะใช้นามสกุลของแอปเป็น .apk นะคะ แล้วก็จะพิมพ์ชื่อแอปไปนะคะ แอปที่เราต้องการจะดาวน์โหลดนะคะ เราจะลองดาวน์โหลดให้ดูนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วกดดาวน์โหลดนะคะ รอสักครู่นะคะ ค่ะ แล้วเราก็กด แล้วก็ แสดงไฟล์ในโฟลเดอร์นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่า แอปที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้นะคะ ก็จะมาอยู่ใน ไดรฟ์ D ของเรานะคะ แล้วก็คลิกขวาค่ะ แล้วก็กด Open with BlueStacks R APK Install นะคะ แล้วก็รอ install สักครู่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็แอปที่เราโหลดเมื่อกี้ค่ะ ก็จะเข้าไปอยู่ใน BlueStacks ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นแอปที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตอนนี้นะคะ อย่าง LINE ลองเข้าไปดูนะคะ รอสักครู่นะคะ มาแล้วค่ะ แล้วก็สามารถแชทได้ปกตินะคะ เหมือนบนสมาร์ทโฟนของเราเลยนะคะ สามารถแชทได้แล้วก็เล่นได้ทุกอย่างค่ะ เหมือนบนสมาร์ทโฟน แล้วก็ส่งสติกเกอร์ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สามารถกดไลค์นะคะ บนไทม์ไลน์ของเราได้นะคะ แล้วก็เราก็สามารถที่จะโพสต์นะคะ สถานะของเราก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็เล่นได้ปกตินะคะ แต่เราไปลองเล่น Instagram กันดูนะคะ Instagram ก็เล่นได้ปกติค่ะ เหมือนบนสมาร์ทโฟนทั่วไปนะคะ ก็สามารถกดไลค์ได้นะคะ แล้วก็โพสต์รูปอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลของเรานะคะ แล้วทั่วไปนะคะ ปกติ แล้วเราลองมาเล่นเกมกันดูบ้างนะคะ เล่นเกมที่เราโหลดมาเมื่อกี้เลยนะคะ ที่โหลดผ่านทางเบราว์เซอร์นะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการจะให้ หน้าจอของโปรแกรมเนี่ยแบบเต็มหน้าจอคอมของเรานะคะ เราก็สามารถขยายได้ค่ะนี่ค่ะ ค่ะ กลับไปที่หน้า Home นะคะ ก็ถ้าเราต้องการจะปิดแอปนะคะ เราก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินออก นะคะ แล้วก็ต่อไปมาดูในส่วนของการถอนการติดตั้งแอปนะคะ แบบว่าแอปบางตัวที่เราไม่เล่นแล้ว หรือว่า เรา เบื่อแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มาที่การตั้งค่าค่ะ แล้วก็มาที่แอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็เลือกแอปที่เราต้องการ จะถอนการติดตั้งออกนะคะ ก็คลิกเข้าไป แล้วก็เลือกตรงที่ถอนการติดตั้งนะคะ แล้วกดตกลงค่ะ กำลังถอนนะคะ ก็ถอนการติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็กดตกลง ก็กลับไปหน้า Home ค่ะ ก็นอกจากที่นำมารีวิวแล้วนะคะ โปรแกรม BlueStacks เนี่ยก็ยังสามารถทำงานได้มากกว่านี้นะคะ นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ก็ขอจบการรีวิวโปรแกรม BlueStacks ไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ